เดซี่ครับ เดซี่ยิ้มหวานหน่อยครับ เดซี่ขี้โม้อะไรลูก เดซี่จะบอกอะไร <laughs> มองกล้องใหญ่เลย รู้จักมองกล้องด้วยนะ รู้จักมองกล้องด้วยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าดึงอย่าดึงสาย อย่าดึงหูฟังลูกเดี๋ยวหูฟังขาดนะ ครับ ไฟไม่ค่อยสว่างมืดนิดนึงเนาะ ไฟมืดนิดนึงหนูเลยดูตัวดำเลย ครับครับ เนี่ย เขาคุยกับกล้อง เขาคุยกับกล้อง
รีบไปเอาน้ำลงมาดีสีเขียวอะ
ก็
หลอดสี
เนี่ยเขาคุยกับกล้องนี้
หลอดสีเขียวอะเธอน้ำเราอะ
เนี่ย ดูดิคุยกับกล้อง
เดซี่เดลี่ควีน
เดซี่เขาชอบกล้องนะเขาโตขึ้นจะเป็นนางแบบดูดิ
เธอน้ำเราหลอดสีเขียวเธอ
นางแบบอ้วนเลยโอ้โหคุยใหญ่เลยโอ้
คุยกับกล้องใหญ่เลยเนี่ย
มันแรด
ถ้ารู้ว่าถ่ายกล้องนะเขาจะหันมาคุย
มันเขี้ยวอ่ะ
เนาะ
ก็บางว่าหนูอ้วน
เธอ เธอคุยกับกล้องใหญ่เลย
แล้วคุยว่าอะไรลูก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เดซี่เห็นกล้องไม่ได้คุยโม้ใหญ่เลย น่ะเห็นไหม
ดูคุยใหญ่
โตขึ้นเขาจะเป็นนางแบบ เขาจะเป็นนักร้อง
ดูดิ เธอ
จะเป็นนักร้องเสียงทอง
เมื่อกี้หยิกกระโปรงเขาด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไปเลยดูดิทำร้ายร่างกายแล้วยังจะมาเอาน้ำไปอีก
เนาะ
เบื่อเหลือเกิน